สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เป็นไปตามนั้น ใช่ไหม ชะเงย นะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าละกัน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับสำหรับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะประชาชนทุกคน นะครับ ให้มีความหวัง นะมีพลังมีทางออก ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไข นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้เอาไว้ จะเป็นผลดี นะในวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สามค่ำเดือน แปด ปีฉลู วันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในดวงชะตา มาพูดถึง ความฝันกันก่อนนะสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสามค่ำนะครับ ความฝันในขึ้นสามค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความฝันต่างๆนะครับ แล้วก็มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่นะประจำในวันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าใครยังไม่นุ่งผ้าคุณก็ไปนุ่งผ้าซะนะเออนี่แหมดูทงๆ <laughs> ไม่กลัวเจ้าที่แล้ว โอ้ยวันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะ งานเยอะนะดูดวงชะตานะหลายคนก็มันก็แตกต่างปัญหาก็เรื่องราวก็ไม่เหมือนกัน นะแต่ก็ขอให้คุณอดทนแล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังมันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกดีบางคนบอกไม่ดี นะบางคนบอกโอ้ยมีปัญหาอุปสรรควิกฤต นะอย่างเช่นเนี่ยวิกฤตเนี่ยโรคโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยมีปัญหานู่นนั่นอ้าวแล้วทำไมบางคนเขาถึงได้อยู่รอดล่ะบางคนเขาโอ้ยเงินทองไหลมาเทมาทำธุรกิจไม่ได้มีปัญหา มันเป็นดวงเฉพาะบุคคล ถึงว่ามันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะจะมีความวุ่นวายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าดวงชะตาคุณดีเนี่ยคุณ ดีแน่นอน นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้อาจารย์มั่นใจเลยนะถ้าคุณมีพื้นฐานชีวิต นะครับก็เปรียบเสมือนกับ พื้นดินมั่นคง มีลำต้นเป็นอายุ นะแล้วก็มีกิ่งก้าน นะใบ เปลี่ยนไปเรื่อยเปรียบเสมือนดาวจรก็เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งอะ เออถ้าฐานคุณแข็งแรงเนี่ยยังไงคุณไม่มีปัญหาอุปสรรคหรอก นะครับอาจจะมี อ่านิดๆหน่อยๆก็เป็นธรรมดานะสิวยังขึ้นเลยสิวเนี่ยเออนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่งผ้าวันนี้ชนะศัตรูนะ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนนะครับ ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะเดี๋ยวจะ พยายาม <laughs> ทำให้ เร็วขึ้นนะนะเออพยายามอย่า นั่นนะหาเวลาว่างก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในช่วงนี้โรคระบาดก็ให้ดูแลตัวเองนะครับสมุนไพรต่างๆมีเยอะแยะ นะข้อมูลต่างๆที่อาจารย์ขึ้นให้คุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ นะคุณก็ดูไว้ นะครับแต่ก็จะได้รักษาได้ นะอย่างเช่นฟ้าทลายโจรเนี่ยรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้ผลดี นะครับและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาโดยธรรมชาติ นะครับอย่างเช่นของอาจารย์เนี่ย นะต้องต้องบอกก่อนแจ้งก่อนนะอาจารย์ไม่ได้มี ฟ้าทลายโจรขายนะครับ หลายคนนี่ก็ยังมีถามนะ ถามมาถามมาบอกไม่มีครับ อาจารย์ไม่มีครับ เออแค่ขึ้นความรู้ให้กับคุณแค่นั้นเองนะ เป็นแค่ตัวอย่างนะ ตัวอย่าง sample sample นะครับ เพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยก็ซื้อสมุนไพรมาเหมือนกัน นะของอาจารย์ก็กินกระชายดำ กินมาเกือบสองปีแล้ว กินทุกวัน นะ กินทุกวันเนี่ยรับรองเนี่ยเกือบสองปีเนี่ยภูมิของอาจารย์เนี่ยมีอยู่แล้วแหละ นะภูมิอย่างดีนะ เออไม่ใช่ศาลพระภูมินะ <laughs> ภูมิอย่างดีนะครับ โดยธรรมชาติ นะ ก็สังเกตตัวเองไง บางทีเนี่ยอาจารย์ก็ ถ้าถามว่าป่วยมีไหม มันก็มีบ้าง แต่นานๆนะนะ ก่อนก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้กินกระชายดำ ก็ป่วยนานเลยเป็นอาทิตย์ นะ แต่พอหลังๆมาเริ่มจากกินกระชายน้ำก่อน แล้วเสร็จแล้วมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ย ก็เป็นเม็ดแคปซูล เอาแคปซูลมากิน เรื่อยๆๆๆนะ เกือบสองปี สังเกตได้เลยว่า เอ้ย มันดีขึ้น แต่ก่อนเนี่ย เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองใช่ไหม นะ เออ ติด เขาเรียกติดอะไรอ่ะ เม็ดอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองอ่ะ หมอเขาบอก นะ ก็กิน เออ เสร็จแล้วก็ติดอะนะ แต่ตอนหลังก็มากินกระชายดำก็ดีขึ้น นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าป่วยก็ป่วยเต็มที่หนึ่งวัน อันนี้แน่นอนเลย นะ พิสูจน์กับตัวเอง ป่วยเต็มที่หนึ่งวัน มันมาจากที่ป่วยเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอมันเป็นอยู่แล้ว นะ ดูเปาบุญจิ้นดึก นะ บางทีมาบ้าง เอ๊ะ นี่มากี่โมงวะ <laughs> มาทุกวันยังไม่มาดึกมาเร็วมาช้า เออ เพิ่งดูไปนะ อ่างผีสิงเพิ่งจบไปนะ เปาบุญจิ้นอ่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกตอนใหม่ชื่อตอน อ่า อีโหดเปิดหีบ เออ งั้นก็ถือว่าดูเดือดเหมือนกัน นะ โอเคนะครับ ถ้าใครได้คิวฉีด อะไรนะ <laughs> วัคซีนก็ไปฉีดนะ เออ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดอาการป่วยได้ ก็เหมือนกันน่ะ ก็เหมือนคุณกิน อ่า กระชาย นะ กระชายขาว กระชายดำ กระชายดำที่อาจารย์กินมันก็แก้โรค อะไรนะ หวัดด้วยแหละ เออ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ ใช่ ภูมิแพ้ นะ ภูมิไม่แพ้ แพ้ไม่ภูมิ โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวจะมาพูดถึง อ่า เสียง เดี๋ยว เสียงเซียมซียังวะ <laughs> เสียงเซียมซีก่อน เออ เซียมซี นะ ประจำในวันนี้ได้ใบที่ เป็นนะ ใบที่ <coughs> สี่สิบเจ็ด นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยควรถอยหลังกลับมาตั้งหลัก นะครับ ไม่ควรที่จะบุ่มบามไปข้างหน้า งานคุณ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่จะนำความเสียหายมาให้ เพราะฉะนั้นก่อนคุณทำอะไรก็แต่ก็ต้องให้รอบคอบไม่มากต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ นะถ้ามันไม่มากจนเกินไปจะสำเร็จสมหวัง นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย นะความรักก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะคนรักคู่ของคุณเนี่ย นะมีใจเปลี่ยนใจไปเป็นอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคู่กันแล้วก็ไม่ยอมไม่แคล้วกันถ้าไม่ใช่กันก็ต้องจบจากเลิกลาหย่าร้างกันไป นะครับเออต่อมาในเรื่องของธุรกิจค้าขายในช่วงนี้อาจจะเกิดการประเมินที่ผิดพลาด นะครับส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้นะ ในเรื่องของการหางานทำยังไม่สามารถหางานทำได้ นะครับดวงชะตาของคุณจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ในเรื่องของ คะแนนสอบของท่านก็ยังไม่ดีนักในวันนี้ นะครับ โอเคนะคะ นะคะไม่ใช่ทีโอเคนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะ อันนี้มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวตูดีนะครับเพราะฉะนั้นดวงในวันนี้เนี่ยสีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าก่อนสีฟ้าไม่ดี สีที่ดีก็จะมีแดงเขียวชมพูสีม่วงสีดำ นะครับสีที่ดีสุดก็คือสีเขียว นะเขียวดีที่สุดเลย สีที่รองลงมาก็คือ สี อ่าติ๊กต็อกดำนะสีดำได้ดำก็ใส่ได้นะไม่มีปัญหาอะไร นะสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ ทิศที่ดีก็จะมีทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัญมณีก็คือหยกมรกตออกเขียวเขียว นะครับเออแมงวันหัวเขียวอะไรประมาณเนี้ย นะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแปลงร่าง มดเขียววีสามเออทันดูทันดูอ่าทันดูนู่นนะ <laughs> อยู่ยุคสมัยของอาจารย์เนี่ยนะยังเป็นจอตู้อยู่เลยนะ เออผูผูพังพังแล้วไม้ตีป้อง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 เออชัดเว้ย <laughs> อันนี้ มาถึง อ่าดูตามวันเกิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ไม่ดีทำแล้วก็โดยความไม่ประมาทจะมีคนติฉินนินทาบ่นคุณ การเงินไม่ดีไม่ดีความรักก็ไม่ดีคนดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันคุณจะมีโชคลาภดีอยู่แล้วในวันนี้ นะครับจะสมหวังในสิ่งต่างๆคิดดีทำดีพูดดี ต่อมาแล้วก็ต่อไปใช้อะไรฉมยงจริงนะน้องนางจะเงย คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยก็เป็นคนที่เจ้ายศเจ้ารางเจ้ายางรักพวกพ้องดีวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะดวงคุณเนี่ยขยะขนาดที่พูดเนี่ยก็ไม่ชอบที่ใช้ใครมาขัดคอนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ให้เราระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไต นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยต่อมน้ำเหลืองตับไตอะนะลำไส้เบาหวานสายตา เออเป็นหมดเลยเว้ย <laughs> <laughs> นี่จะบอกให้นะ ตอนนี้อาจารย์ ตอนแรกเนี่ยนะที่สั่งซื้อสมุนไพรเยอะแยะ มีโสมมีกระชายกระชายขาว จะไปสั่งกระชายขาว โอ้โห แพง แพง แพงจังเลย ไม่ไหว กระปุกตั้งเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนเลยนะ อันนี้ก็เลยสั่งบัวบกมาแทน เออ บัวบก มันแก้ช้ำในนะ เป็นอยู่ <laughs> โอ้โห กินใบบัวบกไว้ชอบแหม บัวบกไปแหมบำรุงร่างกายอย่างอื่นเยอะแยะ แหม จะไปคิดแต่ยังไงอย่างนั้น ใช่ไหม เออ แค่ช้ำมันช้ำมาเยอะแล้ว หนาช้ำในอะนะ แล้วก็ขิง เออ อันนี้เอาขิงมาเนี่ยใบบัวบกกับขิง อันนี้มีบัวบกขิง นะขมิ้นชัน กระชายดำ นะ แล้วก็ ถั่งเช่า เออ เยอะมากเลย รากปลาไหลเปียก โอ้ เยอะแยะไปหมด กินให้มันรู้ไปเลย <laughs> เฉพาะ ตำรับยา กินเองอะนะ เออ โอเคนะ อันนี้ถึงเหม่งจ๋ายแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณถึงเหม่งจ๋ายคุณจำไว้เลยเป็น ที่ที่มีความสุขนะนะ ต้องมีความสุขเข้าไว้ดีที่สุด นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ถือคุณจะมีความมั่นคง เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะมีโชคลาภมีความมั่นคงที่ดีเข้ามานะครับ เนี่ยดึกแล้วนะอย่าต้อง ให้เร็วหน่อยนะ เออจะโมโมจะไม่มาทีหลัง <laughs> ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีไว้คุณจะต้องใช้ความอดทนให้มาก ต้องขยัน นะครับ ดาวพฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือบางทีคุณพยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังเลยนะ เออ ก็ต้องอดทน ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วนะ เพราะฉะนั้นในปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ให้ไประวัง ของวันของวันจันทร์มากกว่า เพราะดาวเสียเยอะเลยนะครับ ต้องระวัง วันนี้ดาวอาทิตย์ก็เสียอังคารเสียราหูก็ยังเสียอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะ รถชนสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วย นะ ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ โอเค มาถึงชาวลัคนาราศีเมษอะนะ ชาวลัคนาราศีเมษดวงคุณดาวเจริญภพกรรมะก็คือดาวพระเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง สิบสอง ราศีคุณจำไว้เลย ในช่วงวิกฤตในช่วงนี้มีปัญหาโรคระบาดนะ สุขภาพร่างกายนู่นนั่น ถ้าในเรื่องงานของคุณ ถ้า ถ้าเรื่องงานถ้าคุณมีความอดทน สูง มีความทน นะ ในเรื่องของงานของคุณเนี่ยได้นาน คุณจะประสบผลความสำเร็จ และคุณสามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานเป็นอย่างดีเลย นะครับ ถ้าคุณมีความอดทนคุณอยู่ได้แน่นอน แต่ถ้าคุณไม่มีความอดทน คุณอาจจะต้อง จบจากเลิกลาเปลี่ยนงาน นู่นนี่นั่นคิดใหม่ อะไรก็ว่าไปในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุการเงินก็หมดเปลืองแบบค่าใช้จ่ายไปในบ้าน วันนี้ดาวการเงินคุณไม่ดีความรักก็มีปัญหา จะมีเรื่องยุ่งๆในครอบครัวหรือญาติพี่น้องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยดาวราหูทับกุมรัก งานวันนี้ดี ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถคุยได้เคลียร์ได้ <laughs> นะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวพุธก็เป็นเกษตร วันนี้ราศีพฤษภคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่ดี ถือว่าได้เงิน มีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับ ในเรื่องของความรักนะก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นิดนึงนะครับคำพูดคำจาต่างๆ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้ดีนะครับ ประสบผลความสำเร็จเพื่อนฝูงไปมาหาสู่ วันนี้จิตใจคุณปากกับใจก็จะตรงกันในดวงชะตา การงานก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะ ก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ย การเงินก็เป็นเกษตรอยู่นะ ดวงคุณเนี่ยการเงินก็ถือว่าดีจะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณเนี่ยในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะถ้าเป็นก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะก็ต้องดูแลตัวเองเข้าไว้นะครับ วันนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ ความรักก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของงานเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆนะ ในดวงคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินก็ถือว่าจะมีโชคลาภที่ดีเข้ามานะครับ ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณมีปัญหาความรักอะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะ ในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยคุณมีโอกาสในเรื่องของการงานในวันนี้นะครับ ถ้าใครติดต่อสื่อสารเข้ามาเรื่องงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จ จำไว้ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะ ราศีเมถุนพยายามติดต่อกับเพศตรงกันข้ามเข้าไว้ดีที่สุด จะเสริมดวงชะตา ถ้าคุณติดต่อเพศเดียวกันดึงดวงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะเป็นเกษตร วันนี้ในเรื่องของการงานคุณจะมีก็จะมีความรับผิดชอบที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ การงานก็ต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีงานเข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเก็บแก้ไขนะในสิ่งต่างๆ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมาย <coughs> ในดวงชะตาคุณนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่า งานบอกไปแล้วเงินเงินวันนี้ก็ดีนะโอเคในเรื่องของเงิน นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของงานกรรมมรณะนะครับถ้าคุณติดต่องานต่างแดนไกลก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินการทองต้องขยันในการหาเงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูในเรื่องของงานวันนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภเข้ามานะในดวงชะตาของคุณดาวการเงินวันนี้เป็นอย่างไรก็ถือว่ามั่นคงมีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรราศีมังกรคุณมีโอกาสอยู่แล้ว นะความมั่นคงต่างๆดาวการเงินวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีแต่ไม่ควรเสี่ยงโชคในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมเนี่ยดวงคุณเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทน ไม่ว่าเงินหรือโชคลาภต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะได้นะครับในเรื่องของการงานคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงคดีความด้วยต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับดาวกัมมะเป็นวินาศเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่ นะพยายามอยู่เบื้องหลังเขาไว้ดีสุด นะครับในดวงคุณในเรื่องของการเงินวันนี้ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน ให้ระวังจะมีปัญหากับบริวาร นะในดวงชะตาของคุณ นะครับคุณก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือในเรื่องของ การลงทุนต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะ <coughs> เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ฟบใบที่สอง ใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวินะเริ่มเจ๊กหงอสาสีหงอฉีกปล่อยก็จับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า เจ็ดดาบ นะเป็นนินจาเลยนะครับเข้าออกลับๆอย่างนินจารวดเร็ว นะไม่บอกใครในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะแบบว่า ทำงานในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือแอบลักลอบทำทุกชนิดเช่นการหลีกเลี่ยงภาษีคุณต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยระวังการถูกโกงเงินใครมายืมเงินคนเอ่อใครมายืมเงินคุณเนี่ยไม่ได้คืนแน่นอน นะครับความรักก็รักซ้อนแต่คบกันได้เสียกันก่อนแต่งงานนะจ๊ะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ว้าวหนึ่งดาบนะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าการงานเนี่ยจะมีงานเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะยากลำบากเยอะนะครับต้องรอบคอบ การเงินก็มีอุปสรรค ความรัก นะถือว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองดีถ้าคุณรู้สึกชอบพอใครคุณคุณก็จะลุยจีบด้วยเช่นกัน นะครับลุยจีบนะขนมจีบนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ว้าว ห้าเหรียญ นะ ห้าเหรียญเนี่ยนะก็คือนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลามีทิฏฐิ นะแต่ไม่คุยถึงกัน นะก็แปลก <laughs> ก็ เว่นเวอร์ไปวันคิดคิดถึงไหมคิดถึงไหมเออสงสัยคุณจะเป็นโรคประสาทอะนะ ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ควรชะลอไว้ก่อน เป็นการดีนะครับการเงินก็ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในดวงชะตาคุณ นะครับในเรื่องของความรักบางคนก็อาจที่จะมีอยากมีคู่มีแฟนอะนะ เออในดวงชะตา โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศี นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับหรือจะเสริมดวง นะบูชาดวงนะโมพุทธายะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ